ถ้าเอาแว่นขยายซองมันก็จะเห็นเป็นเกลียวๆเหมือนสปริงนะคะ เนี่ยค่ะนี่คือบ่อสาหร่ายของเราบ่อสาหร่ายของ Dxn จะมีอยู่16บ่อค่ะการผลิตของ Dxn จะไม่มีการผ่านมือคน
ไอ้นี่คือเขาพอปั้นในนี่
ค่ะ เขาผ่านบ่ออนุบาลมาแล้วแล้วก็มาใช้เพาะเลี้ยงในนี้จนว่าจะโตเลยจนโตเต็มที่จะประมาณ0
ตาตะวัน
จุดอะไรอะ 0.5 ว่าโตเต็มที่คือมองไม่เห็นน่ะ แล้วก็ดูดผ่านท่อข้างหลังผ่านในธาตุก็อะมิโนต่างๆที่ร่างกายต้องการจะมีครบในสาหร่ายหมดเลย ซึ่งที่เราต้องการกันมากๆก็คือคลอโรฟิลมันจะเป็นคลอโรฟิลที่สังเคราะห์จากธรรมชาติอะ ไม่ใช่คลอโรฟิลไม่ใช่คลอโรฟิลสังเคราะห์เป็นคลอโรฟิลธรรมชาติเนาะ เป็นสกัดจากธรรมชาติของสาหร่ายเป็นพืชที่เขาเรียกเป็นสีเขียวแกมน้ำเงิน เป็นพืชเซลล์เดียวที่กินเข้าไปถึงดูดซึมได้เลยในร่างกายค่ะ ร่างกายสามารถดูดซึมไป
ผมอัดวิดีโอก่อนนะ
เข้ามาเข้ามา เข้ามาค่ะ
เออ
เป็น
ให้เดี๋ยว
โชว์ความเป็นวิดีโอเหรอคะ ค่ะ นี่คือบ่อสาหร่ายของ Dxn นะคะที่รัฐเคดาที่ เมืองจิตรานะคะหมู่บ้านมาเลาของ Dxn ฟาร์มสาหร่ายของ